สวัสดีค่ะ พบกับ Belove กับการเปิดไพ่อีกครั้งค่ะ วันนี้ก็มาตั้งจิตอธิษฐานถามท่านพระท้าวมหาพรหมนะคะ ว่าจะมีคำอวยพรหรือว่าจะมีการส่งสารอะไรให้คุณได้รับรู้นะคะ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าการอ่านไพ่แบบนี้เป็น general reading นะคะ เป็นอ่านดวงโดยรวมเนาะอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ก็ขอให้คุณ ฟังไว้แล้วก็เก็บเอาไว้เป็นแนวทางดำเนินชีวิต หรือว่าฟังเพลินๆก็ได้เนาะมาเรามาดูกันว่า ท่านท้าวมหาพรหม จะอวยพรอะไรคุณซึ่งไพ่ออกมาคือดีมาก คือท่านบอกว่าบางคนน่ะเคยรู้สึก เจ็บปวดกับการถูกหักหลังกับการที่ถูก คนที่ไว้ใจทิ่มแทงมาแล้วก็รู้สึกแบบ หมดอาลัยตายอยากนะคะสำหรับบางคนก็ผิดหวังจากความรักหรือไม่ก็คือ ถูกคนที่รักอะค่ะ อันนี้อาจจะไม่ได้ใช่แฟนเนาะอาจจะเป็นคนทั้งในครอบครัวก็ได้ทำให้รู้สึกเสียใจรู้สึกหมดกำลังใจในการใช้ชีวิตอะค่ะ ท่านบอกว่ามันจะจบแล้วนะคะ ขอให้ช่วงนี้คุณพักฟื้นหัวใจให้ดี มันจะเป็นช่วงที่ทำให้คุณ ได้รู้สึกแบบว่าผ่อนคลายจากความรู้สึกเจ็บปวดเหล่านั้นค่ะ คุณจะพ้นแล้วเนาะอีกไม่นานนี้คุณจะเดินก้าวออกไปจากความเจ็บปวดที่เคยมีมาเนาะ แล้วก็คุณจะรู้สึกถึงความอิสระเบาสบายนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ กับความที่สดใสอะแล้วชีวิตคุณในอนาคตไม่ไกลเนี่ยค่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งเลยนะ ยินดีกับคุณด้วยจริงๆ ก็ขอให้คำทำนายดีๆเหล่านี้เป็นของคุณนะคะ น้อมรับกันได้เลยนะ แล้วก็ถ้าใครชอบคำทำนายแบบนี้นะคะ ก็กดหัวใจกดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ Belove ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ